สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านครับ สวัสดีแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ วันนี้พบกับช่องนาย ชาแนล ครับ มาเบิ่งบรรยากาศนี่ครับฮ้อนๆอากาศฮ้อนๆนี่ครับ ช่างก็ลุยงานเต็มที่เต็มระบบพี่น้อง อืม ขุดหลุมนะครับ เมื่อวานก็รื้อเสาเก่าออกนะครับ อืมวันนี้ก็สิเตรียมนะครับ เตรียมฐานที่นะครับ ที่ฐานใหม่นะครับรอเสาใหม่นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เดี๋ยวช่างเพิ่นอ่าส่งเหล็กมาแล้วนะครับ สั่งเหล็กมาแล้วเดี๋ยว จะซื้อของให้เพิ่นพี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าติดตามนะครับ อืมส่วนหนึ่งก็เพิ่นมัดเหล็กในฮ่ม ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง น้องกับแม่น้อยเพิ่นก็พักผ่อนอยู่ข้างบนนะครับ บ้านหลังใหญ่ อากาศร้อนนะครับ ช่วงนี้ ครับ ทีมช่างเราก็เอา เหล็กมามัดในฮ่มนะครับ เพราะอากาศมันร้อนแรงพี่น้อง เป็น เอฟ ซี นี่ครับว่ามันหลายเอาเสาไปถิ่มอ้อเพิ่นว่า บ่ได้เอาไปถิ่มนะพี่น้องเอาไปให้พ่อเอกเฮ็ดบ้านโมเดิร์นเพิ่นไปล้อมบ้านโมเดิร์นเพิ่นใหม่ ครับเดี๋ยวสร้างไปเฮ็ดให้เพิ่น นะครับรอเบิ่ง อืม เสาใดมันหักมันแตกก็ค่อย อันเทปูนดามเอาพี่น้อง พอใช้ได้อยู่ ประมาณสิบหลุม สิบกว่าหลุมได้พี่น้องนะครับ กำลังเคลียร์นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องนี่ครับย่างเบิ่งรอบๆนะครับย่างเบิ่งรอบๆบ้านเบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องนะครับ ส่วนข้างหลังบ้านก็นะครับ สะอาดดีพี่น้อง สะดวกสบายนะครับ จัดงานอิหยังรอบหน้าก็นะครับใช้พื้นที่นี่ครับ ปรับพื้นที่ได้นะครับ พื้นที่กว้างเลยพี่น้อง กว้างแฮงข้างหลังบ้านนะครับ ทางเข้าทางออกก็จะเอาสองทางนะครับ อืม เพิ่นบ่ทันได้ใส่ประตูพี่น้อง ประตูก็แล้วแล้วนะครับที่ยังบ่ได้ใส่เพราะว่ารถเข้าออกรถขนปูนนะครับก็สิเข้าอีกอยู่พี่น้องนะครับ ก็เลยบ่ทันหาใส่เพราะมันก็ย้านเหยียบแตกมาอีก ช่างมันก็สิได้แก้งานอีก พี่น้องก็สิว่างานบ่แข็งแรงจั่งซั้นจั่งซี้อีกนะครับ ก็เลยบ่ทันหาใส่นะครับ เดี๋ยวรอให้งานเสร็จเรียบร้อยหมดเนี่ยครับ แล้วค่อยมาว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง พี่น้องก็ท่าเบิ่งครับ ว่าอลังการส่ำใดก็รอเบิ่งนะครับ แต่ผมว่าก็งามนะครับ งามแรงนะครับ สมสมกับบ้านหลังใหญ่ๆนี่ครับ นี่พี่น้อง บ้านหลังเก่าก็เอาไว้ต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ครับ อืม ต้อนรับมีน้ำนะครับ น้ำเย็นๆ กาแฟนะครับ นี่ครับ มีเสื่อมีหยังนะครับ โซ่ไว้ตะขายพี่น้อง นี่ครับ สร้างเฮากับพักแหน่นะครับ เฮ็ดงานแหน่มันร้อนพี่น้องนะครับ เขา เขาห่มแหน่พักแหน่ มาสร้างสู้บ่ไหว <laughs> มันร้อนครับ อากาศก็กุมภามีนาเมษาแฮ่งสิร้อนกว่านี้พี่น้อง นี่แหละครับความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ และคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ